คนใจร้าย จ่ายเงินฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณบัตร จ่ายเงินฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ปล่อยครับ อยากจะยืนก็ยืนไป ดูสิ ว่าจะทนอยู่ได้นานแค่ไหน
นาย แต่ฝนกำลังตกหนักนะนาย คืนยื่นตากฝนอย่างนี้ไข้กลับแน่เลยนาย
คุณบัตร จ่ายเงินของฉันมา
ก็เพราะฉัน เคยเฝ้าถาม ว่าความรักดีๆนั้นยังมี
หาเงินไปรักษาคุณพ่อไม่ได้ฉันขอโทษ
นายมาดูคุณรจนาชไหนแล้วนาย ถ้านายเป็นห่วงนายก็เดินไปดูเถอะ
แล้วแกมาบอกฉันทำไมฉันไม่สนเขาไม่ใช่เมียฉัน
และทำไมนายต้องโมโหขนาดนี้ล่ะครับ
หยุดได้แล้ว มันยิ่งทำให้คุณค่าตัวคุณลดลงนะ
พ่อแม่เขาร้อนเงินก็เลยขายมาเป็นคนงานที่บ้าน คุณทำอะไรของคุณอ่ะฉันถามว่าเจ็บไหม
สะใจคุณแล้วใช่ไหมที่เห็นฉันถูกย่ำยี
ก็เพราะฉัน เคยเฝ้าถาม ว่าความรักดีๆนั้นยัง